อ้าวครับ <laughs> วันนี้มาพบกับมันนี่ครับ มันนี่ ชื่อนางมันนี่ นางมันนี่พันธุ์อะไรนะยาย
แจ็ครัสเซลจ้ะ
พันธุ์แจ็ครัสเซลนะ หมาตัวนี้ อายุก็ประมาณ 12 ปีแล้วจ้า ดูสินะครับ ตัวแค่นี้เองตัวน้อยๆ แต่อายุมันแก่แล้ว ชีวิตของมันก็อาภัพเหลือเกิน <laughs> เมื่อเดือนที่แล้วไปมาได้สามี สามีลอบเข้ามา <laughs> เป็นหมาชื่ออะไรนะอ้าว
ไอเฮง
ไอ้เฮงชื่อไอ้เฮง มันลอบเข้ามาไอ้เฮงเป็นหมาเจ้าชู้ตัวนิดเดียว
แต่สร้างได้ไม่นาน
แต่หมา เจ้าชู้มาก มันลอบเข้ามาได้กับมันนี่ เราก็นึกว่ามันนี่จะท้อง เราก็กลัวมันนี่ท้อง แต่ก็มันนี่ก็ไม่ท้องนะ
ผลปรากฏไอเฮง
ไอ้ความเจ้าชู้ของเจ้าเฮง มันก็ไปได้กับหมาตัวใหญ่ <laughs> ไปปั้มหมาตัวใหญ่
ไปปั้มหมาตัวใหญ่
ถูกหมาตัวใหญ่กัดตาย ก็สรุปว่า มันนี่ก็เป็นม่ายนะจ๊ะมันนี่เป็นม่าย <laughs> เพราะว่าไอ้เฮงตายซะแล้วนะเนี่ยชีวิตมันของมันนี่เนี่ยชีวิตมันเนี่ยอาภัพเนี่ยหมาแก่มันนี่ นะ ตัวนี้ก็ราคาเท่าไหร่เนี่ย
30,000
30,000นะตัวเนี้ย <laughs> มานี่ เป็นไงลูกเป็นไงลูกนี่นี่มองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อยมานี่ <laughs> จบนะครับชีวิตมันนี่ <laughs> มันยิ้มให้แล้วมันบอกมันเรื่องอะไรของมึงอะ